อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Fear นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ เจเน เจเนทีฟอลิสไทเป็นประธานของอามาแคมเหรอ โอเค เออตรงนี้ไปไม่ได้นะ เพราะว่ามันล็อกไว้อยู่ ข้างหน้านี้ก็จะมีเอ่อ Defect Booster Sinopharm นะครับ เดี๋ยวเราค่อยหาวิธีในการเข้าไปข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็มีกระเป๋าพยาบาลด้วยนะครับ ซองขนมเหรอ
Hello? Who's there? Oh, it's you.
เอ้าไอเบาหวาน
Christ, I thought I was a goner.
<laughs> เจอสักที
Mister Mapes, you're still alive.
No thanks to you guys.
What are you doing here?
The, the elevators are offline, and those soldiers are everywhere.
เรามาทำอะไรตรงเนี้ยฮะ อ๋อ ลิฟต์ใช้งานไม่ได้เห
Now, you've got to find the security office and override the lockdown.
รอ
You gonna stay put this time?
On my honor.
เออไปด้วยกันไหมฮะฮะไปด้วยกันไหมครั้งก่อนก็ทิ้งกูเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา โอเคเดี๋ยวเราไปตรงนี้นะครับ เออมีอะไรเปล่าวะ โอเคตรงนี้มีมีกับระเบิดให้ด้วยนะครับ <coughs> เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะโอเคตรงนี้มี Health Booster Sinovac นะครับ เออทำอะไรอ่ะเฮ้ยล้างแอร์ครับฮะผมไม่เล็กนะครับ โอเคตรงนี้ก็จะมีเอ่อ message นะครับโอเคสามารถกดฟังได้นะ ไปเดี๋ยวเราไปอีกทางหนึ่งนะครับ ไปทางด้านนี้นะ เจออะไรปะวะ ไม่มีนะ โอเคตรงนี้ก็มีระเบิดรีโมทด้วยนะครับ ฐานโคนนี่หว่า มาเข้ามา ระเบิดไป โอ้โห โอเคหมดหรือยังมาเข้ามา มาอุ้ย โอ้ยมาเยอะเว้ย โอเค โอ้โห มากันเยอะมากเลย โอเค เก็บกระสุน โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเข้ามาทางด้านนี้นะครับ ฐานโคน มา ตาย ตายไหม โอเค น่าจะตายแล้ว โอเค มีเกาะมีระเบิดให้ด้วยนะครับ โอเค มีปืนตะปูให้ด้วย อันนี้อะไรอะ มอสซา Multi Rocket Launcher นะครับ เป็นจรวดที่ยิงทีละสามนัดนะ โอเค บรรจุได้สิบห้านัดนะครับ <coughs> ตรงนี้ไม่มีนะ <coughs> ติดเลย มา นี่ นี่เนี่ยติดไปเลย ติดแน่นทนนานนะครับ ยิ่งกว่ากาวตาช้าง เดี๋ยวเราไป ขึ้นไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวข้อมูลกู เอาทำ โอเค อ้าว กดไม่ได้ครับ เอาเวียนกลับ กดข้อมูลไม่ได้ ไงดีวะ เออ ข้อมูล ข้อมูลมา เวียน เดี๋ยว มีวิธีนะ บึ้มไปเลย มา โอ้ช่างเถอะ <laughs> ไปดีกว่า เสียเวลานะครับ ข้อมูลก็ไม่ต้องเอาแล้วกัน มาทหารโคน โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็มีแมสเซจให้ด้วยนะครับ มีกระเป๋าพยาบาลให้ด้วย อ่า เดี๋ยวให้เรากดสวิตช์อันนี้นะครับ โอเค ประตูก็เปิดแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อน อ่ะ ไปเอาไอเทมสำคัญนะครับ นี้ล็อกไปไม่ได้นะ นี่นะเป็น Defect Booster Sinopharm อ่า เพิ่มหลอดสโลโมให้มาอีกตึงหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปหาไอ้ไอ้เบาหวานนะ
Sayonara, sucker!
อ้าวเฮ้ย ทิ้งกูอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ด่ากูอีก เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวคือมึง ไอ้เบาหวาน เดี๋ยวก่อน เจอหน้าอีกทีมึงก็จับรีดให้ให้ผอมเลยเดี๋ยวก่อน โอเค ขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ กวนตีนจริงเลย ไอ้ไอ้เบาหวาน เดี๋ยว อ่า ออกขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้มีอะไรบ้าง ไม่มี อะไร เดี๋ยวเราก็เข้าท่อไปครับ เข้าไปข้างในนี้นะครับ โอเค เราก็มาอยู่ข้างในท่อนี้แล้ว ก็ เอ่อ โอเค เดี๋ยวเราไปทางนี้กันก่อนแล้วกัน โอเค เอาละ ลงบันไดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะ เอาไอ้เบาหวาน
Oh, perfect. You again.
เออไม่รอกู เลย
See this button?
อะทำอะไรอ่ะ
I wonder what this does.
เฮ้ย อุ้ย ปล่อย เอาป้อมปืนออกมาเว้ย โอ้ย โอ้โห หนีไป เดี๋ยว เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึง เดี๋ยวก่อน โอ้โห ปล่อยป้อมปืนไว้เถอะ โอเค เดี๋ยวเราย้อนกลับไปทางเก่านะครับ เล่นแสบนะมึง ไอ้เบาหวาน เดี๋ยวก่อน โอเค ตรงนี้ทางเปิดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนี้นะครับ และอ๋อ โอเค ตรงนี้ก็จะมีกระเป๋าพยาบาลให้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทางด้านนี้นะครับ
Automatic defensive measures are active in this area.
อุ้ย
Unauthorized personnel will be shot on sight.
โอ้โหตายห่าปล่อยป้อมปืนไว้เถอะ โอเคเดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในนี้นะครับ เอ้ย เอ้ย โอเคโอเค แล้วก็ดับ อ่ากดดับ กดปิดพลังงานนะครับไม่ให้มัน ออกมาได้นะ โอเค ตรงนี้มีข้อมูลสำคัญนะครับ
Here's some more info about Fettel. He was developed as part of a project called Origin. It says the first prototype didn't work out.
เอ่
Fettel was the second, and there was never a third.
อ ตัว ต้นแบบตัวแรกตัว ต้นแบบตัวแรกใช้
They just pulled the plug a few years after he was born.
ไม่ใช้ไม่ได้นะครับเฟสเทลจะเป็นตัวต้นแบบที่สองนะ แล้วตัวต้นแบบนี้ตัวต้นแบบแรกใครวะ ตายห่า โอ้โห โอ้โห ปล่อยป้อมปืนมา โอ้โหกี่จุดวะเนี่ย โอเคอันนี้ เอ่อไปทางไหนวะ เริ่มงงงงทางแล้ว อืมทางนี้ปะ เฮ้ย อีกแล้วเหรอโอ้โหปล่อยป้อมปืน อืมมึง มึงปล่อยทุกจุดเลยนี่หว่า ไอ้เบาหวานมึงเดี๋ยวก่อนแสบนักนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าท่อตรงนี้นะครับ โอเคตรงนี้มีเกาะมีกระเป๋าพยาบาลนะครับ เอ่อ โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาทางด้านนี้นะครับ อืม อีกแล้วเหรอ โอ้โห ไปไม่ได้อีก เออ โอเค ข้างหน้านี้มี มีทางให้รอดนะครับ โอเค เรียบร้อย โอเค ให้เราดับไฟนะครับ ดับพลังงานนะ โอ้โห เอาละ ทีนี้ทางไหนต่อ อ่า ไอเบาหวานมึง <laughs> ว่าไง เออ แสบนักนะมึง เดี๋ยว เจอกู เดี๋ยวก่อน อ้าว เฮ้ย อ้าว <laughs> มันรอดไปได้เว้ย โอ้โห เออ โอเค เดี๋ยวเรา เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ไม่เอานะ โอ้ย โอเค ตรงนี้มีแมสเซจให้ด้วยนะครับ โอ้โห โอเค ให้เราทำลายท่อนี้นะครับ อ่า โอเค เฮ้ย อะไรวะ ไม่มีศพด้วย เดี๋ยวเรา ไปทางด้านนี้ดีกว่า โอ้โห ป้อมปืน มา นี่ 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 บึ้มไปเลย ข้างหน้านี้ก็มีป้อมปืนไว้ โอเค เดี๋ยวเราไป โอเค เข้าไปทางด้านนี้นะครับ เข้าประตูไป โอเค เดี๋ยวเราลอดทางด้านนี้นะครับ ทางไหนอะ โอเค เก็บกระเป๋าพยาบาลด้วยนะครับ มีศพคน เฮ้ย แล้วเมื่อกี้อะไรวะ โอเค ขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ อีกแล้วเหรอ ไม่เอานะ ป้อมปืนมาอีกแล้ว โอ้ย ทหารโคลนมา อุ้ยมาเข้ามา หมดหรือยัง โอเคน่าจะหมดแล้วแหละ เอาละเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลงไปทางด้านนี้นะครับ โอเคตรงนี้ก็จะมี Reflex Booster Sinopharm นะครับ เอาละเพิ่มอีกตึงหนึ่ง เพิ่มนิดเดียวเอง นี่ นี่ไหนทหารโคน อุ้ยอะไรกันนะ นี่นี่ นี่เนี่ยติดทนนาน มา โอเคหมดหรือยัง โอเคไม่น่าจะมีแล้วแหละ เอาละเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้กันนะครับ เจออะไรหรือเปล่า โอเคตรงนี้มีเกาะให้ด้วยนะครับ เอ่อตรงนี้มี เอ่อจรวดให้ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเรากดอันนี้กันนะครับ อ่า อุ้ย ตายห่าโอ้โห ตายห่า เวรกรรม มาจากไหน นี่แน่จรวดไปกิน โอ้ยโอ้ยอึดมาก โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหเกาะหายหมดเลย โอ้โห โอ้โหหายเกลี้ยงเลยเกาะ โอเคเดี๋ยวเราสำรวจแป๊บหนึ่งนะ อะไรเดี๋ยวเรากดสวิตช์นะครับขึ้นไปด้านบนนะครับ อืม โอเค เข้ามาทางด้านนี้นะครับ เจออะไรอีกปะวะ โอเค เก็บปืนนะครับ โอเค ตรงนี้มีเกาะให้ด้วยนะ โอเค ตรงจุดนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไป เนี่ย ขึ้นบันไดทางด้านนี้นะ เราเข้าประตูทางด้านนี้นะครับ อืม นี่เหมือนจะมีศพคนด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราลงด้านล่างนี้นะ
Warning. Toxic substance detected. Emergency lockdown in effect.
อ้าว มีสารพิษรั่วอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นมา ขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะครับ โอเค ก่อนอื่นให้เรามาทางด้านนี้กันก่อน อ่า โอเค ก็จะมีเป็นอาวุธ Type Type เจ็ด Particle Weapon นะครับ โอเค มันน่า มันเป็นปืนสลายไขมันนะครับ ยิงออกไปปุ๊บกลายเป็นโครงกระดูกเลยนะ มา เดี๋ยวเราจะเอาปืนนั้นไปยิงไอ้เบาหวานกันนะครับ <laughs> จับรีดไขมันให้หมดเลย โอเค เดี๋ยวเราลงด้านนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็มีแมสเซจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้ก็จะมี Health Booster Sinovac นะครับ เอาละ เก็บกระเป๋าพยาบาลอะไรให้เรียบร้อยปุ๊บ อ่ะ เรากดสวิตช์นะครับ
Emergency cancelled.
โอเค สารพิษก็หายไปแล้วนะ โอเค หมดข้อมูลสำคัญ
There's a little more here about Origin. The reason they shut it down was a synchronicity event. Doesn't say what that means, but I guess there were a few casualties.
เอ่อ เกี่ยวกับ Origin นะ Project Origin นะครับ ดูเหมือนว่าสาเหตุที่ถูกปิดอาจจะเป็นเพราะว่ามัน เอ่อ ไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองนะ โอเค ทางไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปทางด้านนี้นะครับ โอเค เข้าประตูทางด้านนี้นะครับ โอเค เก็บกระเป๋าพยาบาลนะครับ เอาละ ตรงนี้ก็มี ทหารโคลนเต็มเลย มา เข้ามา มาหมดหรือยัง มา มา มีอีกไหม โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ <laughs> ไป เดี๋ยวเราเข้ากระโดดเข้าไปข้างในนี้นะครับ มา นี่แน่ อ่า นี่เจอของใหม่หน่อย เอาของใหม่มา นี่แน่ โอ้โห สลายไขมันครับ กลายเป็นกระดูก โอ้โห นี่ครับ ใช้กับเบาหวาน ไอเบาหวานนะครับ เดี๋ยว มึงอยู่ไหน เดี๋ยวกูจะตามล่ามึงนะครับ โอเค ไม่มีนะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้นะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่แน่ สลายไขมัน โอเค ไปกันต่อดีกว่า อืม อืม มาดูเหมือนว่าจะมีอีกนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราบุกเข้าไปเลยแล้วกัน นี่แน่ <laughs> นี่แน่ กลายเป็นกระดูก <laughs> ไม่ต้องพึ่งหมอยันฮีนะครับ โอเค เรียบร้อย เราเลือดไข่วะเนี่ย โอ้โห กองเต็มเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้นะครับ ตรงนี้มีกระเป๋าพยาบาลให้ด้วยนะครับ อ่าละ โอเค ไม่มีอะไรละ อ่ะโอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ